สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสุดพิเศษเกี่ยวกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Niga Strike Jet หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้มีอะไรพิเศษ มันจะเหมาะกับการใช้งานของกองทัพไทยหรือไม่ และราคาที่เปิดตัวในตลาดตอนนี้คุ้มค่าหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเล่าทุกมุมทั้งด้านการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีรวมถึงราคาที่อัปเดตล่าสุดในประเทศไทย Niga Strike Jet ถือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์สงครามยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นความเร็วที่เหนือชั้น การล่องหนที่ล้ำสมัยรวมถึงระบบอาวุธที่ปรับแต่งได้หลากหลาย จุดเด่นแรกที่หลายคนพูดถึงคือการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความโฉบเฉี่ยวและความคล่องตัว ลำตัวของมันถูกพัฒนาจากวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถต้านทานแรงดันอากาศในความเร็วสูงได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้เครื่องมีคุณสมบัติในการพรางตัวหรือที่เราเรียกว่า stealth ได้ดีมาก ในเรื่องของสมรรถนะนั้น Niga Strike Jet สามารถทำความเร็วได้สูงสุดกว่าแมค สองจุดห้า ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบในระดับเดียวกัน อัตราการเร่งจากศูนย์ไปสู่ความเร็วเหนือเสียงทำได้อย่างนุ่มนวลและเสถียร นักบินที่ได้ทดลองบินต่างยืนยันว่าการควบคุมทำได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวแบบเฉียบพลันหรือการบินในระดับความสูงที่เปลี่ยนแปลงเร็ว เครื่องก็ยังคงเสถียรอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้ Niga Strike Jet ยังมาพร้อมกับระบบ avionics ที่ล้ำสมัยมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมต่อกับดาวเทียมและเครือข่ายข้อมูลกลาง นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ มีระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สภาพสนามรบคำนวณเส้นทางการบินที่ปลอดภัยที่สุด และยังสามารถแนะนำกลยุทธ์ในการโจมตีได้อีกด้วย ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ก้าวข้ามจากการใช้ฝีมือนักบินเพียงอย่างเดียวไปสู่การใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยอย่างเต็มตัวในด้านอาวุธ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งอาวุธโจมตีทางอากาศและทางพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นมิสไซล์นำวิถีอากาศสู่อากาศที่มีระยะยิงไกลเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือมิสไซล์อากาศสู่พื้นรุ่นใหม่ที่สามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง Niga Strike Jet ยังรองรับระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ จี พี เอส ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้แม้ในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนา เมื่อพูดถึงสมรรถนะการบินในประเทศไทย หลายคนอาจสงสัยว่าเจ็ตรุ่นนี้สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทยได้หรือไม่ จากการทดสอบพบว่าระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ทำงานได้ดีมาก แม้ในวันที่อุณหภูมิสูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส เครื่องยนต์ก็ยังทำงานเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่เกิดความร้อนสูงเกินไป ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่เหมาะกับการใช้งานจริงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในส่วนของระยะทางการบิน Niga Strike Jet สามารถบินต่อเนื่องได้ไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และถ้าเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็สามารถเพิ่มระยะทางได้เกิน ห้าพัน กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมทั้งภูมิภาคเอเชียได้สบายๆ นี่ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพที่ต้องการความสามารถในการป้องกันประเทศและการปฏิบัติการในระยะไกลเมื่อพูดถึงราคานั้นปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า ราคาของ Niga Strike Jet ที่ประกาศในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ซึ่งถือว่าถูกกว่าบางรุ่นจากตะวันตกที่มีราคาเฉลี่ยมากกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท แม้ราคาจะยังค่อนข้างสูงแต่ถ้าเทียบกับคุณสมบัติและสมรรถนะที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่า โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับความทันสมัยด้านเทคโนโลยีที่กองทัพไทยจะได้รับ กองทัพไทยเองได้มีการพิจารณานำ Niga Strike Jet เข้ามาใช้งานจริง โดยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาสัญญาจัดซื้อ คาดการณ์ว่าหากโครงการนี้ผ่านการอนุมัติ เราอาจได้เห็นเจ็ตรุ่นนี้เข้ามาประจำการในไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปการมาของเครื่องบินรุ่นนี้จะช่วยยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยให้เทียบเท่ากับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคนอกจากการใช้งานทางทหารแล้ว Niga Strike Jet ยังถูกนำเสนอว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่ารุ่นก่อนๆ โดยใช้ระบบเผาไหม้เชื้อเพลิงแบบผสมผสานทำให้ลดการสิ้นเปลืองลงไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคำนวณเป็นงบประมาณระยะยาว นี่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและการปฏิบัติการได้มหาศาลเสียงจากผู้เชี่ยวชาญด้านการบินในไทยต่างเห็นพ้องว่าหากกองทัพไทยสามารถจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ได้จริง ประเทศไทยจะมีเครื่องบินที่สามารถตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ได้ทั้งทางอากาศและทางพื้นดินอีกทั้งยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยพอที่จะรับมือกับสงครามไซเบอร์ที่กำลังกลายเป็นปัจจัยสำคัญในยุคปัจจุบันภาพรวมแล้ว Niga Strike Jet ในปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องบินรบที่ผสมผสานทั้งความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยีอัจฉริยะและอาวุธที่ครบครันราคาที่เสนอในประเทศไทยแม้จะสูง แต่ก็สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและความทันสมัยที่ได้กลับมาหากในอนาคตกองทัพไทยสามารถนำมันเข้ามาใช้งานจริง ประเทศไทยจะก้าวไปอีกขั้นในด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ และนี่ก็คือการรีวิว Niga Strike Jet ในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งในแง่ของสมรรถนะและราคาที่เรานำมาฝากกันวันนี้ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Review ไว้ด้วย